สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูอ๊อฟอีกครั้งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้ให้เด็กๆหยิบหนังสือคณิตศาสตร์เล่มที่ 1 ขึ้นมานะคะ ถ้าหยิบแล้วเราเปิดมาที่หน้านี้เลยนะคะ หน้าที่ 29 ในหัวข้อ 1.10 การเปรียบเทียบจำนวนนับ 1 ถึง 10 และ 0 นะคะ มาดูข้อที่ 1 เลยเรามีสระน้ำใหญ่ๆอยู่นะคะ ในจำนวนนักเรียนให้นักเรียนนับจำนวนสัตว์เปรียบเทียบจำนวนและเขียนคำว่า เท่ากับ มากกว่า หรือน้อยกว่าลงไปนะคะ กันแรกเลยนักเรียนต้องมานับปูกันก่อนค่ะ ว่าปูเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัว นับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนเขียนเลข 7 อาราบิกตรงนี้เลยนะคะ ลงไปในคำตอบเลยต่อไปหอยค่ะ ให้นักเรียนช่วยคุณครูนับหอยนะคะ นับไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เพราะฉะนั้นหอยมีทั้งหมด 9 ตัว ให้นักเรียนเขียนเลข 9 ตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วปลามีกี่ตัวนับเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 ปลามี 6 ตัวเขียนเลข 6 เลยค่ะ ครูอ๊อฟจะไปเร็วๆหน่อยนะคะ ต่อไปกุ้งค่ะ มาช่วยครูอ๊อฟนับกุ้งด้วย 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 ค่ะ เขียนเลข 9 ลงไปเลยนะคะ เต่าค่ะ เต่ามีทั้งหมด 1 2 ก็เขียน 2 ค่ะ ทีนี้มาเปรียบเทียบกันนะคะ เขาบอกว่าจำนวนปูที่มีกี่ตัวกับจำนวนหอยมันเป็นยังไงกัน ปูมี 7 ตัว หอยมี 9 ตัว แสดงว่าจำนวนปูมีค่าน้อยกว่า นักเรียนก็เขียนคำว่าน้อยกว่า นอย น้อยไม้โท น้อย เขียนผอมๆหน่อยนะคะ จะได้พอเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างน้อยนะคะ ต่อไปเขาถามว่าเต่ามีจำนวนยังไงกับปูนะคะ เต่าเรามี 2 ตัว ปูเรามี 7 ตัว เพราะฉะนั้นมันทำไมกันคะ น้อยกว่าค่ะ นักเรียนก็เขียนคำว่าน้อยกว่า เขียนตัวผอมๆหน่อยนะคะ เพราะว่าช่องว่างเขาเว้นให้เราค่อนข้างน้อยนะคะ เหมือนกันค่ะ ตรงตัวเลขก็เขียนคำเดียวกันลงไปเลย น้อยกว่าทั้ง2อันเลยนะคะ 7 น้อยกว่า 9 2 น้อยกว่า 7 มาดูอันต่อไปกันนะคะเด็กๆ จำนวนกุ้งมีทั้งหมด 9 ตัว จำนวนหอยก็มี 9 ตัว เพราะฉะนั้น 9 กับ 9 มีค่าเท่ากันนะคะ ก็เขียนคำว่าเท่ากับนะคะ แสดงว่าจำนวน กุ้งมีค่าเท่ากับจำนวนหอยนะคะ 9 กับ 9 เท่ากับเหมือนกันเลยนะคะ ส่วนจำนวนปลามี 6 ตัว จำนวนเต่ามี 2 ตัว เพราะฉะนั้นปลา 6 ตัวมีมากกว่า นักเรียนก็เขียนคำว่ามากกว่าเลยนะคะ มากกว่าลงไปทั้งจำนวนตัวเลขนะคะ ทั้งคู่เลย เสร็จแล้วค่ะสำหรับหน้าที่ 29 นะคะ ต่อไปให้นักเรียนเปิดหน้าที่ 30 นักเรียนดูหน้า 30 ไปพร้อมกับคุณครูออฟเลยนะคะ หน้า 30 มีอูฐ อูฐมีทั้งหมดกี่ตัวคะ นับค่ะ 1 2 3 4 ให้นักเรียนเขียนเลข 4 ลงไปนะคะ อะไรครูเปลี่ยนปากกาดินสอเป็นสีดำก่อน เขียนเลข 4 ลงไปค่ะ เสร็จแล้วให้นักเรียนนับยีราฟค่ะ นับยีราฟไปพร้อมๆกันเลย ยีราฟมีกี่ตัวคะ 1 2 3 นักเรียนก็เขียนเลข 3 ลงไปเลยค่ะ ในจำนวนยีราฟ ทีนี้พอเราได้ตัวเลขไปแล้ว 4 เป็นยังไงกับ 3 คะ 4 มากกว่า พอ 4 มากกว่านักเรียนเขียนคำว่า มากกว่า ลงไปเลยค่ะ เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่ 2 ฮิปโป ฮิปโปมีกี่ตัวคะ นับค่ะ ฮิปโปมี 1 แรดค่ะ นักเรียนดูแรดนะคะ แรดมีกี่ตัวนับไปกับครู 1 2 นักเรียนอย่าลืมเขียนจำนวนลงไปนะคะว่าฮิปโปมี 1 เขียน 1 ค่ะ แรดมี 2 เขียนเลข 2 นะคะ ฮิปโปเป็นยังไงกับแรดคะ 1 มากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ ให้เขียนคำว่าน้อยกว่า ลงไป เดี๋ยวข้อที่ 3 กับข้อที่ 4 คุณครูจะให้นักเรียนนับแล้วเติมเองนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยจะใช้คำว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ มาดูกันค่ะ ปลา อันนี้เขาเรียกปลาพยูน ปลาพยูนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะนับปลาพยูนกับปลาดาว นักเรียนต้องนับกับครูด้วยนะคะ 1 2 3 4 นะคะ นักเรียนเขียนเลข 4 ลงไปเลยค่ะ เขียนเลข 4 เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ปลาดาวค่ะ นับปลาดาวกับครู 1 2 3 4 นักเรียนเขียนเลข 4 เช่นเดียวกันค่ะ เขียนเลข 4 เลยนะคะ 4 กับ 4 มันมีค่ายังไงกันคะ เท่ากับนะคะ นักเรียนก็เขียนคำว่าเท่ากับลงไป ง่ายๆเลยนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ นกเพนกวิน นับนกเพนกวินไปกับครูค่ะ 1 2 3 4 5 เขียนเลข 5 เลยนะคะ เลข 5 ตรงนี้เลย ต่อไปนกกระจอกเทศค่ะ นกกระจอกเทศ มีจำนวนเท่าไหร่นับเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 นักเรียนเขียนเลข 7 ลงไปเลยนะคะ 5 มีค่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับคะ ถูกต้องค่ะ มีค่าน้อยกว่า นักเรียนก็เขียนคำว่าน้อยกว่าลงไป นะคะ เขียนคำว่าน้อยกว่าลงไป ง่ายๆเลยนะคะสำหรับหน้าที่ 30 เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าสุดท้ายของวันนี้ หน้าที่ 31 เขามีแกะมาให้ 1 ฝูงนะคะ นักเรียนดูตัวเลขเลย แล้วนักเรียนเลือก เขียนคำนะคะ ให้นักเรียนเลือกเขียนคำว่าเท่ากับ มากกว่าหรือน้อยกว่าลงไป เช่น 0 กับ 1 0 มีค่า มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับคะ มีค่าน้อยกว่า นักเรียนก็เขียนคำว่าน้อยกว่าลงไป นะคะ ถ้า 9 กับ 8 นี่นะคะ 9 กับ 8 9 มีค่ามากกว่า 8 นักเรียนก็เขียนคำว่ามากกว่า ข้อต่อไปของ แกะตัวนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำเองนะคะ จะได้รู้ว่านักเรียนสามารถทำได้หรือไม่ได้เนาะก็จบไปแล้วนะคะ3หน้าในหัวข้อ 1.9 นี้สำหรับวันนี้คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจการเปรียบเทียบจำนวนมากกว่าน้อยกว่าและเท่ากับนะคะสำหรับวันนี้ จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกับครูอ๊อฟใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ